ไผประมาณเฮ็ดกินเด้อไผประมาณ
โอ้อันนี้อันนี้มันไข่ไก่ได้
เออ มันไข่ไก่ติดตามเบิ่งอยู่คลิปไอ้ไก่มีคลิปหนึ่งอ่าไปหำเอื้อยกลับมาแต่ไทยเด้ <laughs>
ทำเลย
แม่นบ่สงสัยสงสัยปะแต่ในพานแอดอยู่ป่ากับบ่บ่อนบ่
แรง
นั่นแหละยังวะจุบนประชวนอันนี้เขาป่าโอ้ยบอกเขานะมันจุ
เออ
มือมือนั้นเลยแหละมือมีมาเลยมาลงมาปะเลยมือนั้น
เบินแล้ว
โอ
เลยแหละ
อ่า
้
เอายังอยู่แต่ป่า
<laughs>
เหยียบกันแต่เช้า
มุนโลดมาแรงมุนโลดมันเบา
สงสารอยู่สงสารอยู่คนแบบนี้
ทำแต่ท่านได้คำบ่ได้
ปอโต
ทำเป็นนะ
เมื่อฮอดเลยก็มันหำแล้วผมก็ขึ้นไปเลยได้
ทำเราได้
ปิดประตูแล้ว
จัก
ไป
ก็
กะบ่ฮอดสิ
คำได้
อืมจักกะบ่ฮอดสิบห้านาทีเนาะ
คนอื่นที่เขามาก็
เออ
พาวพาวบ่
ได้อยู่บ่สิบห้านาที
คน
พอหึงอะไรได้
โอ้ย
<laughs>
เป็นเข่งจะมอง
หัวหน้าว่าว่าสองวิอันนี้นะ
เออ
สองวิ
บ่ได้คนจอยๆแบบนี้คือไอ้ไก่เว้าได้หึงนี่
อะไรได้
บ่
อะไร
สองวิสองวิเจ้าเสือคอยโลด
นี่กันต้นยวนนั่นนี่ฮะแล้วแล้วตอนนั้น
คอยนะครึ่งวินาที
<laughs>
ถ้าว่าแกเชื่อได้
เห็นบ่อันรุ่นนี้หันคนนั้นแนวนี้ฮะแห่งดีได้กินเบียร์เข้าไปนะ
โอ้
เหี่ยวนี่ก็จะจับแต่ห้ำมาเหี่ยว
<laughs> แล้วแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนั้นบอก
<laughs>
มา
ยังพอดอกไอ้ใหม่นี่
อะไรได้
อือ
อ่ะอัน
คน
เมื่อนี่
อืม
ต้องได้พิสูจน์แหละ
ทรง ทรงเดียวกันแหละกับบาดอนนะ
โอ
อันเดียวกัน
้
อะไร
เจ้านะ
บ่ได
<laughs>
ท้รงเดียวกัน
บ่ได้บ่ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆพอดีออกไปยามหมองทีมงานเราแบ่งหน้าที่ออกไปลัดเสาทุกคนเลยหนึ่งสอง
กองชื่อมันจะได้กด
ได้ได้ได้
เนาะ
ฮึ
กองเลยงอนไปงอนมา
ปอโทลมสีโตแล้วสีแตะแล้ว
นี่ก็เป็นนัดนี่คิดว่า แต่แนวมาชื่อผู้เดียวว่านี่ครับมัน
ใคร แล้ว
อารมณ์ในนี้ยันชื่อไม่ได้เนาะ
เออ
คันมันคันมันมีคันมันมีร่มนี่น่าจะถือหลายกว่านี้เนาะ
ทึกมองหน่อย
มันจะยังพอได้กินอยู่พี่น้อง ปลากับมัน บ้านเจ้าเอิ้นปลายังปลากาบ่ปลาหยัง
ปากกา
นี่ ตัวห้องหันอยู่ โอ้ยสั่งชงแนวนี้เลย จักเขาเฮ็ดชื่อเพิ่มจะมีขี้หมา
กด ลมแห้งเลยวานนี้ลมบ่บ่อยากแห้งปานใด
เอาฟังอยู่แต่พี่นั่นคือว่าธรรมดาอยู่เนาะ
อืม
บัดออกไปผู้ เป็นคืนเป็นคืนครับขนาด
ออกกลางแม่น้ำ โอ้ยคือบ่เดียวเฮานี่ปะเลยมอง
กูได้
มือมือใหม่อีกไปไปเอา
อืม งัดหือบ่เฟสหือบ่หือยัง
เหือหน่อยใครดอก
งัดแล้วเริ่มมันไปมันติ ได้บ่เจ้าเพิ่น คือมิดชะมิงชะม้อยอยู่แท้ เอามันคือดี
พอได้กิน ตอนยำบ่ทันได้ถ่ายรายละเอียด ลมแห้งขนาดเลย
นั่นแหละ
เฮ็ดอะไรกินเฮา
ช่อย ได้สิเฮ็ดสู่กินน่ะ มีอึดจักเมนูปลา
พอดีทีมงานเฮา มื้อเช้าแยกย้ายหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยจักสิมาหรือบ่ พังเบิ่งถ้าบ่มีหมากให้บ่มีหมาก แล้วเฮา สิออกไปย้ายที่พักบ่อนใหม่อะนะเพราะว่ามองเฮาก็กู้แล้ว คันว่าเฮาสิไป ลัดแลง ทีมงานใส่มองบ่เป็นอีก <laughs> มองมันมองเบอร์ใหญ่เขาเจ้าบ่เคยใส่ ใส่มองแล้วเฮาบ่ได้ไปลัดแลง เสียดายเลยมาคนเดียว ช่วงนี้เขาเจ้า อานะเบาเลาะเบาหยังเขาเจ้าคาเวียกหลาย สงสัยบ่เห็นหุงแล้ว มาในพานเดือนพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นไปไกลอีหลีเลย บ่ได้ยินเห่าบ่ได้ยินหยังเขายัน งูเห่า แล้วก็งูจงอางจงใส่ มันเจ็บตาแล้วนะนี่ เนาะ หยอดใส่ยาแล้วใส่ยาแล้วก็ใส่น้ำลาย ใส่น้ำลายคนนี่แหละ เห็นบ่เห็นบ่เห็นเห็นบ่
ได้ใครได้เลยบ่
อืมไทยในหนึ่งนี่
ชื่อชื่ออีบันนี้ดีแล้ว
อันตรายเลยเนาะงูเห่าเนาะแบบนี้แหละมาผ่านเก่งเก่งเก่งแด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 ง
ยายอดตานี่ก็ชื่อทั้งตาคนตามาก็ดีเลยพี่น้อย
ก็มันเป็นสีม่วงเลยเนาะ
มันเย็นนะยานี่ตาเฮานี่คันแดงๆนี่ชื่อรถแป๊บเดียวเท่านั้นรับตาไว้จักประมาณห้านาทีจากมื่นดีแล้ว
เออเออ อันตรายเลยงูงูงูมีมีพิษ
มันเย็นมันได้แห้งเท่าได
เซาไว้เด้อเซาไว้เด้อ หาเล่นจักหน่อยเซาไว้เด้
ชอบเก็บแล้วก็เห็นเยอะมาแต่หึงก็ได้เยอะมากินปลาก็ได้โอ้ได้โอกาสมาเลยมาแล้วกินปลาเลยคือว่ายังโชคดีอยู่เลยมารอบนี้ที่แรกว่ามาก็ว่าสิกลับเลยแต่ทีมงานไม่ชวนยันกลับเลย <laughs> ยันไม่ได้กินนี่เลยปลา
นี่ก็ว่าสิกลับเลยบ่แล้วเลยพัดให้ดอนละเอ้ายังสิขึ้นป่าได้เพิ่นว่ะ
มีสะออนเป็นเบาเฮียงลงคลิปนะโอ้อย่ามาขนาดอย่ามากินปลา
อ้าว
อันนี้เขาปล่อยน้ำลงคันบ่ทึกลายอยู่เฮาปีนเนี่ยเนาะเฮ็ดในปีงปีงเฮ็ดเสีย
เออปีนะ
ปากกาบ่ต้องนั่น
ก็ชนิดบอกเฮาสิล้างเฮาสิทอดปลาสิเฮาช่วยปลาซึ
คลำคลำ
บ่แม่นบ่แม่นแล่น
ออกน้องหมาออกโชว์ผลงานจากบ้านนี่
แล่น
เบิ่ง
กระฮอกหมอ
โอ้อันยังน่ะ
กระฮอกหมอ
ของหมอบ่
แม่นบ่
อือ
บางรั่ว
บางโลยังกันตอนบางอันนี้กระฮอกหมออีหลี
เออโอ้แน่นอนแน่นอน
บางรั่วบางรั่ว น่ะไผเฮ็ดเพิ่นนี่น่ะ
มา ไผเฮ็ดเพิ่น
ไผเฮ็ดเพิ่น
โอ้สุดยอด
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยม
มาแล้วไรหั่นน่ะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะปลาวะ
ป่าป่า
เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ
มาได้เลย
เฮ็ดอะไรกินไอ้ไก่
เขาอยากไปนำ
เดี๋ยวให้พันแน่เพิ่น
ซอยจุ
ลาบนอนพี่อะไรมันถึงแซ่บ
แม่น มาพี่อ่ะ
อืมมาเพีย
คักเลย
คมคมอำลำตัวนี้แซ่บกว่าบางบางใหญ่นะ
วางรอตัวนี้แซ่บก่อนบ่
อืม
อืม
ค่อยบ่เคยเลยตัวนี้นะ
โอ้ยนี่กันใส่ลายเพียนี่กินบ่ได้เลย
โอ้
แต่ว่าบางล้อนี่เฮาต้มพนแซ่บ กินได้อยู่บ่ขมปานใด มันกินมักหยังไงไหม
มันจะลงมากินมังเรือเบิ่ง
เออ
หายมาจะฮอดกกมาเรือแล้วได้ยิง
ได้ยินบ่ไอดอนไอดอนไอนะ
นำ เออเพิ่นไอหยัง
ช่องบัตรสอนด้วยเนาะ เจอกระแบกมากเลยไปจัก
อัน แม่นผู้ใดไอทางนี้บาทหนึ่งทางนี้
อันนี้
นี่ไผเฮ็ดเพิ่น
อ๋อ อิหยัง
แตกสองบาท
แม่นหยัง
ตั้ม ตั้ม
ไก่หั่นน่ะ
บ้า
โอ้ยสมพอแล้วจึงพึ่ง
อยู่ใกล้ปะ
บ่ได้ไกลปานใดข้อยอยู่โกนหัวอยู่อันเทิงน่ะ
อยู่ใกล้กันปะ เออ เออ
เทิงไปเฮ็ดเพิ่น ตอนใจเฮ็ดแล้วยันว่า โอ้ย พอจะขึ้นจอบเทื่อนึงแล้วไก่เพิ่นยิง พอขึ้นไปแล้วโอ้
ไผเฮ็ดเพิ่น
โยงไงตะโปดคักอะไรใด
งอตะโพดอยู่ ปู้ใหญ่ฟันใหม่เห็นเนี่ยไก่งอตะโพดอยู่
อันนี้ว่าเจ็บแล้วอ่ะไก่ผูสองตัว มันอันนั้นไก่แม่เยอะ
เออ
โอ้
เอาทางนี้ลงก่อนเอาทางนี้ลง
ย เนี่ยได้เท่า
เป็นน้ำใหม่ๆและ
บ่บ่
ไม้ปิง
บ่บ่
ได้ยังบ่ยอมอยู่
บ่บ่บ่เอาทางนี้ลงก่อนให้มันอันติดทางนี้ก่อนติดทางลมทางอัน
ให้มัน ให้มันติดอันนี้กันบ่
เออลานทางอันไม้สองอันเอา
เอา
พี่พี่
อีกเด้อ
เข้าเข้า
เอาหนึ่งสอง
โอ้ยบ่บ่ผ่านบ่ผ่าน
สาม พลิกไปทางใด
ทางนี้ทางนี้
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านแล้วไม่ปิงจ้ะนะ
บ่มันไม้อ่อนนะ
นั่นนั่นบ่
ผ่านเดือนไปเอาไม้อ่อนมาบ่ได้
น่า
บอกแล้วเด้เอาไม้อันนั้นเด้
โทษโทษผ่านเดือนเลย
ไม้ไหลเนาะ
บ่
อืม
ไม้อันนี้มันก็ได้คือกัน
ได้บ่อ๋อได้ก็ได้
ต้องเอาทางนี้ลงก่อน
อืม
เจ้าต้องเรียนให้จบหลักการสูตรแม
เออ่แม่น คันบ่ได้หาเมียทางนั้นเนาะ
อืม เจ้าเอาทางนี้ลงก่อนบ่ได้
มันต้น ใช่อยู่อันนี้อยู่
เราไม่ชน คนกันอยู่อัน นี่หรอ
ฝีมือทางทีมงานมื้อนี้
ไผประมาณเฮ็ดกินเด้อไผประมาณ
โอ้อันนี้อันนี้มันไข่ไก่ได้
ปล่อยแล้วประมาณ
เออมันไข่ไก่
อ่า
แมลงสิได้ต้มเนาะ ต้มแน่นอนแมลง
อัน หัวหน้าไก่น่ะเจ้าอย่าไปกวนมันเด้อ
อืม
โอ้ยมันเฮ็ดเฮือนในห้างมีความสุข
ไอดอนยังบ่มาเนาะ
แม่น
จะไปกวนมัน
พันไม้
บ่เอาได้
โอ้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็บ่เอา
พันไม้ไอดอนยังบ่มาเนาะ
มันคลั่มได้ อย่า
สงสารมัน
อืม
ติดตามเบิ่งอยู่คลิปไอ้ไก่มีคลิปหนึ่งไปหับเอื้อยกลับมาแต่ไทยเด้
ทำเลย
<laughs> แม่นบ่สงสัยสงสัยปะแต่ในพานแอดอยู่ป่ากับบ่บ่อนบ่
แรง
นั่นแหละยังวะจุเบิ่นบ่ชวนอันนี้เข้าป่าโอ้ยบ่เข้านำจุ
เออ
มือมือนั้นเลยแหละมือมีมาเลยมาลงมาปะเลยมือนั้น
เบิ่นแล้ว
โอ
เลยแหละ
อ่า
้
เอายังอยู่แต่ป่า
<laughs>
เหยียบกันแต่เช้า
มุนโลดมาแรงมุนโลดมันเบา
สงสารอยู่สงสารอยู่คนแบบนี้
หำแต่ท่านได้คำบ่ได้
พอโต
หำเบิ่นน่ะ
เมื่อฮอดเลยก็มันหำแล้วผมก็ขึ้นไปเลยได้
หำเราได้
ปิดประตูแล้วก็
จักกะบ่ฮอดสิบ
ไป คำได้
อืมจักกะบ่ฮอดสิบห้านาทีเนาะ
คนอื่นที่เขามาก็
เออ
พาวพาวบ่
ได้อยู่บ่สิบห้านาที
แขกคน
พอหึงอะไรได้
โอ้ย
<laughs>
เป็นเข่งชั่วโมง
หัวหน้าว่าว่าสองวิอันนี้นะ
เออ
สองวิ
บ่ได้คนจอยๆแบบนี้คือไอ้ไก่เว้าได้หึงนี่
อะไรได้
บ่สองวิสองวิเจ้าเสือคอยโลด
อะไร นี่ขั้นต้นยวนนั่นนี่ฮะแล้ว แล้วตอนนั้น
คอยนะครึ่งวินาที ถ้าว่าแกเชื่อได้
เห็นบ่ อัน รุ่นนี้หัน คนนั้นแนวนี้ฮะแห่งดีได้กินเบียร์เข้าไปนะ
โอ้
เหี่ยวนี่ก็จะจับไปห้ำมาเหี่ยว
<laughs> แล้วแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนั้นบอก มา
<laughs> ยังพอดอกไอ้ใหม่นี่
อะไรได้
อือ
อัน
คน
เมื่อนี่
อืม
ต้องได้พิสูจน์แหละ
ทรง ทรงเดียวกันแหละกับบาดอนนะ
โอ
อันเดียวกั้นเจ้านะ
อะไร บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ทรงเดียวกัน
ของเพิ่นอัน
เฉพาะเขาจะไปนำกัน
กึกกึนได้อันนั้น
โอ้ยเมียจนอยากตัดถิ่มเลย บาดอน
ฮะ หัวหน้าเพิ่นน่ะ
เมียเพิ่นโอ้ย
ดุโคตรบ่
อ่า
ไปดุโคตร
เหนียวเหนียวลูกเพิ่นเนาะ
อืม
มานบ่ไอ้ดอน
เทิงได้ ยิงกระหอกหมอบ่ได้ซ้ำ
เออนี่ดิ
อืมได้ยิงสองบาท
มานเลยนี่
มันก็หมอคือกันอันนี้ก็ โอ้ยคิดว่าหัวหน้าเพิ่นไอหยัง
โย มันเป็นแต่สามสามแลผัดตัวเองผัดว่าแลใส่ลูกวานยิ่ง
โอ้
มันอยู่สูงนะอยู่แต่ป้ายไม่เปื่อยสุดผู้โลดซะวะ
เออแม่นแล้วอันนี้คือกัน ไฟไม่เปื่อย
อยู่สูงเนาะคนนี้เนาะ
สามสิบสี่สิบเมตร
เออประมาณนั้นแหละ
เสียงแมงมิดเนาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนอนเลย
โอ้ยนั่งนั่งเบิ่งหมู่นะก็ดีแล้ว
มิดจะม้อยบ่จานยังไปเพิ่นในห้องท้องกันเด้
คือเหมือนอยู่กินข้าวทวรเนี่ยไปจัก
อิ่มแหละ
เมื่อยำหนังก็บ่จัก
อืม
เพิ่นอิ่มปลาแล้วเพิ่นอยู่แล้ว
อิ่มป้าเลย
ปลาสามสามสี่ปีแล้ว
อะไร
แม่นข้าวเหนียวกินเขาหอกอิ่มๆแล้วพอเข้าหมูมาเนาะ
อืม
อืม โอ้ยเอาหมูมากินได้อยู่ได้
ได้วะ
โอ้ยบ่เดือแล้ว
หอกมอซัก มันมาเพียได้
ชินเธอ ชินฉัน
ของพันเดือนนี่ก็เนาะมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
อืมตัวใหญ่
หยาบนะหนังนะ
ยาบใด เฮ็ดอันตอนเยอะเด้อเด้อ อย่ามันค่าคอเสียเยอะ
อย่าเฮ็ดได้คือเฒ่าแก่ไปฆ่าคออันน่ะนางงัว
พี่ไม่เคยมาเพชร
ยำ
ที่เราเป็นนวดได้ใส่แล้ว
ผมขนาดเลย
คมบ่
เป็นนวด
เพียมันคือจางๆ
อย่าอย่าใช้ร้ายเด้อเกลือเด้อ
เอาเป็นนวดมันนะ
เป็นทางรถได้
อืม
อืม ทางรถมันเคยขึ้นนะ
สัตว์ก็เป็นตามี่นี่เลย
มันได้ทางรถนี่ตามมานี่
มี
โอ้ทางรถมาวัดพี่ซื่อๆขึ้นเป็นทางรถเสียวขึ้นไปผู้
ของมันนี่
โอ้รถจะเลี้ยวก็ขึ้นมาได้แต่ปูน
ทางรถ ได้เลย
มันเพียงอยู่ได้ทาง
จะเก้า
ฮะ
ถึง
เนาะ ทางทางเท
ขึ้นไปเทิงน้ำมันเพียงได้
เขตในในเพียงนี่
อืม
อ่ะได้กินกับหอกหมอแล้วบัดนี้
นี่ก็ แต่ว่าเคยได้ฮะแต่ว่าไม่ได้เฮ็ดกินแนวนี้เนาะไปสองคนเลยตอน
อืมพากันต้มกินบ่
วัตถุดิบเลยเนาะ
ปิ้งเลย
สดๆเลย เอาแบบนี้เลยเสร็จ
โอ้คูณขึ้นเนาะ
เชี่ยมึงเนาะนะ เชี่ยมึงเนาะ
ไก่บ่เห็นมาเพียนะ
ฮะ
เห็นมาเพียนะไก่
ไก่นะเอามาเพนะ ไก่
ไก่เถอะกิน แบบ ถือไฟแล้วบ่แซ่บไก่
เป็นอะไรใช่
คือน้ำมีเสีย
อืม ว่าเผาเผาแล้วก็มาซอย
อ่าเชี่ยมึงเชี่ยมึง
เฮ็ดก้อยแจ่วเลยนะ
หมดเลย
โอเคบ่
ขัวขัวต่อเพียมันน่ะโอ้คัก
คม
ผมครับ
โอเคเข้มบ่บ่ได้นะ
มาวิ่ง
บ่มีเข้ม
ถ้าบ่มักคมบ่กินก็ได้
ได้น้ำจะน้ำปลาเยอะมาก
เบิ่งสิมึงด้วยจ้ะ
เออเฮ็ดฮะ
อื
เอาวงมา
ม
เอาแม่เอาแม่ดอน
วง
ที่ได้
วงมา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  เสียมพร้อมกัน เออมีหยังวะนี่ ปลาบ่นี่
สิเบิ่งกับหอกหมอก่อนบ่เคยกินจักเทื่อ
กินให้ได้พอได้เป็นบุญปะนะ
สร้างยังเนี่ยวิรู้อยู่
สั่งปรากฏนี่
มาทวนมา
เป็นแต่สั่งอะไรรอ
กินข้าวกินข้าวข้าวเช้าข้าวเช้า
เอามาพี่ดูตัวสั่งนะ
เอา
ข้าวเช้าข้าวเช้า
เอา
มาเบิ่งไปให้หัวหน้าเพิ่น
ข้าวเช้ากอง
อันนี้นะ
กินใช่ไหม
หมอรถ
เอาหัวหน้า
อืม
เพิ่นสั่งนะ
สั่งแล้วเอามาพี่
เอา
อืม อืมครับครับครับ
ป่าเพิ่นป่าชะกลางบ่
ไปจากกลาง คมขนาดเนาะ กองหมอคม
ครับครับครับ
คมหลาย
งามคักมีป่า
บ่แม่นกระหอกหมอตัวนี้ถึกไฟใหม่บ่งั้นบอกไฟใหม่หมอยังคม
อืม
แม่น
อ๋อเนื้อป่าเนาะ
อืม อืม ครับครับ
ไปเด้อปรากฏตัวเดียวเพิ่นอยาก
เป็นไปสร้างอะไรก่อยป่านี่มั้ง
เพิ่นอยากเพิ่นอยู่ มานะเอาปลาสะก้างมาหน่อยนึงได้ก็
โอ้
ทางหัวมันน่ะ
อืม
ไปจะสร้างก็ดีได้ปลาสะก้าง กลางได้ กินผู้เดียวน่ะ
อืม มันกลางบ่
เออ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
แซ่บกลางได้ได้กินผู้เดียว
นะกินปลากลางนี่ก่อนจ้ะ ปลาปลายังก่อนปลา ปลา
ปลาสะก้าง
ปลาสกาง
ปลากลางหลาย
บากกลางหลาย
เอ้า มาเหลือระยะละบกแล้วทางนี้น่ะ
ตัวนี้หมดละ
อืม ใส่ใส่บ่ใส่ใส่หมดละ พอละอยู่เท่าไหร่หลาย
ผู้ใดได้กินบ่หลายเด้อ
อืม
ผู้ผู้บ่ได้นะกินอิ่ม
นั่นล่ะ
กินบ่หลายแล้วกินอิ่มแล้วก็พอ
อยากกินคำคำสุดท้ายเลยเนาะ
แซ่บเอาดี เอาไหมเนาะเนาะขึ้นไปเนาะ
อืม โอ้ยก็หอกหน่อยนะซัมนี้
เอาเลยสมัครเลยทางเป็นยังไง นิ่งๆนะ
มีตัวมาอีกนะมันไม่
มันตรงนี้
เผาป่า เผาอยู่นี่ยิ่งกว่าหอมอ
จากก้นหวยประมาณทุกสิบเมตรบ่ไม่บอก ไม่กลัวบ่
พยางไปเห็นหอยเจ้าขึ้นพูพยางรัดขึ้นเหนือ
จากก้นหวยใหญ่น่ะขึ้นไปนะเจ็ดสิบเมตรหอดบ่ ไม่กลัว
เจ้ายิงอยู่เตอร์ไก่หันผู้มันบอกเหนือไก่หันไก่หันพูดแล้วเนาะ
กะข้าวมา ประจำยิ่งไก่ที่เห็นเลย
เราก็ห้องมองนะ
ไก่มันเขากินมังม่วงคือกัน
นี่แนวกิน
มันสากของมังม่วงนะ
มันมีเขามาปางคือ จัดแทนนี่ตรงว่างเนาะ
มะม่วงสุกบ่
กำลังจะลุก
อืม
ไก่นะเขา
มีรุ่นมีรุ่นอันบางแมลงขนาด
ใส่เลยภาษา
เด้อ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 กินอิ่มเด้อ ไอ้ไก่ไอ้ดอน ผ่านเน็ต
จัดออกเลย
โอ้ขักเลย
ครั้งแรกของเดือนเลยเนาะกินกับห้องหมอเนาะ
ครั้งแรกของชีวิตบ่ใช่ว่าครั้งแรกของเดือนเนี่ย
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกของชีวิต
มาแล้วครั้งแรกของชีวิตแล้ว
เอาครั้งแรกของเดือนนี่ฮะ
ครั้งแรกของของชีวิตแล้วนี่
เชฟนั่นนี่เนาะ
กินแล้วบ่ฮู้จักยาเนาะ
อืมแม่ว่าขมแบบ
มันคมออกแบบ
ขมแบบธรรมชาติ
คมแบบคมเนาะ
กับคม
ขมนัวๆเนาะ
ใส่ใส่เป็นนัวน้ำตี้อันนี้
หมอคันว่าเนี่ยอันนั้นก็ เหม็นเหม็นเหม็นแบบเหม็น เหม็นคือบ่เหม็นนะ
มันสิหอม
เหม็นเข้มๆหอม
มันคือฮีบ่
โอ้ก้อยไปก้อยกะบ่แม่น ก้อยป่าบ่มีไผเอาเลย
เคยกินแล้วก้อยปลา
ๆมันไกลมองไกลไม่ได้แล้วกว่าป่า
อืมทายดอนเนาะ
ทั้งว่า หมอเป็นยังคล้องมา ญาติเพิ่นได้ชั้นใหญ่มากนะเพิ่นไปเฮากินน้ำไหลคันเฮากินปะเพิ่นนะก็เลยคล้องเพิ่น
มันต้องกิน
แต่ฉันกินแล้วอันนี้
ฮู้จักว่า
คันว่าคันว่าไอ้ไม้นี่
เออ
คันว่าไอ้ไม้นี่เขากินปะแล้วไอ้ไม้นี่
เออแม่
ไอ้ดอนไอ้ดอนนี่ทาอยู่ไอ้ดอน
ให้คนน่ะเครียดผู้เดียว
ไม่เคยเขาไม่เคยท้าเลย ไปก็ต้องกันเขาอิ่มแล้ว
ต้องเพิ่นพลาดพลาดโอ้ยไป หานกอยู่ก็มันเก็บเครื่องเมื่อปะกันเลยบ่ได้นั่นน่ะ
ปิงปลา ห้าปิงสี่ปิงยังเหลือสอง แซ่บพี่น้องอันนี้ โอ้ยังเหลือเอาไหมไหมเอาไหม มาเพียกับหมอนี่หยังนี่
ฮ่าฮ่า
ว่าบ่ไหวละ
อืมเต็มหมอน
อันนี้ก็จนบ่ได้กินเลย เขาเห็นเลย
โฮมไปโฮมมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยน้อยไก่อิ่มแล้ว
แม่นละ
โฮมตั้งแต่เช้าเก็บ เก็บเทื่อละน้อย
ที่แรกกิน กินปลากินกระดูกปลา
พันเดือนให้ไปชอบมองเด้อ
อิ่มดิ
พันเดือนใช้คือเก่าไหลปลาบ่ได้ชิมไหม
อบกระดูกอบโพน
แล้วก็
พอดีปั่นกินข้าวกินน้ำพักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยรู้สึกเมื่อยๆแต่ละคน ตอนนี้หาอาบน้ำอาบน้ำแล้วเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของสิออกไปลัดทางเทิงอีก เฮาว่าสิออกใส่หมอง ลมแห้งทุกคนลมแห้งจะสิ สิใช้บังใดพังเบิ่งถ้าลมบ่ค่อยแห้งปานใดสิออกใส่หมองคือเก่า เพราะว่าเครื่องอาวุธก็บ่ครบอะนะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบใจพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตาม และคอมเมนต์ได้มาตลอด ในพันเดือนบ่ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำก็ได้หลายกว่าเก่า ยามพี่ยามน้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไปพ้อกันวิดีโอหน้าบาย